อันนี้อย่าไปหลอก
ไอ้หลอกไอ้กายค่ะ เฮ้ยเอาไก่ทอดไปหลอกไอ้กายปะ
อือไก่ปลอมเหมือนมากเลย
หรือว่าเอาไปหลอกไอ้กาย เฮ้ยเหมือนมากเลยค่ะเอาอันนู้น ป้าเอาไปแกล้งกาย
อันนี้สำหรับหมาใหญ่ลูก
ไม่แต่ยิงสปาปาหมา
เป็นปืนเนิร์ฟ Thawin ดูปลาปลอมนี่เหมือนไหม นี่ปลาปลอมไปหลอกแมว
ช่วยด้วยจากวันนี้ถ้าเอาไปหลอกกายกายกัดตาย
อืมใครกันหมด
กัดตายหมดค่ะอย่าลืมกดตามชอบพี่ลิกับน้องฮาวิด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ร้านพรวศินเพ็ทช็อปนะครับนี่ครับอยู่ตรงเยื้องนี่นะครับตั้งสมาคมตั้งสีนะ เราซื้อกันได้นะครับผมมีอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหมดเลยนะแล้วก็อาหารด้วยนะครับ เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่ม
นะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พรวศินเพ็ทช็อปนะครับว่ามีอะไรขายบ้าง Thawin ครับ เข้าไปดูข้างในกันเลยไปเข้าไปดูเลย
อันนี้อันไหน
อันนี้ใหญ่มากครับอ่ะเข้าไปดูครับ อ่ะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับไปลูก เอาด็อกเกอร์หนึ่งครับเนื้อครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะจ๊ะของ เป็นอาหารกระป๋องนะ
อาหารเจลลี่
แบบกระป๋องนะครับนี่
อ่านี่ไงที่อาริกาบอกว่าที่มันผูกผมได้ผูกคอได้
อันนี้ก็จะเป็นของ Royal Canin นั้นก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะเกรดพรีเมียมหน่อยนะ
อ่านี่พาไปดูอีกอันนึงเป็นพันบาร์บี้เรา
ด้านหน้าก็จะมีของ อาหารพวกแมวนะแล้วก็พวกทรายนะทรายที่สำหรับแมว
เราไปกันจะพูดแมวเราจะพูดแมว
ไป ไป Thawin พาเพื่อนๆเข้าไปดูครับ
นี่คืออาหารหมาที่รวมตัวกันนะ
อาหารหมานะครับยี่ห้ออะไรครับตรงนี้
นี่คือขนมหมาของกินหน่อย
อ๋อได้มีขนมหมาด้วยนะครับอันนี้จะกินนะครับมีสมาร์ทฮาร์นะครับ
โอเคค่ะเราไปดูอีกนะคะ
แล้วก็มีเพชรดีกินนะอันนี้เข้าไปดูข้างในมีโซ่ลูก
เฮ้ยเฮ้ยมีโซ่
Thawin Thawin ข้างในจะมี ปลอกคอหมานะ
สวยมาก ป้าซื้ออะไรไปให้มันนะ
ซื้ออะไรให้เหรอ Thawin อยากซื้ออะไรอันนั้นคืออะไรอะลูก อันนั้นคือที่นอนแมว
ที่นอนแมวไม่เอา
อันนี้คือโซ่
ซื้อปลอกคอ
อันนี้คือปลอกคอนะ
ซื้อปลอกคอให้หมา อย่างเงี้ย
ปลอกคอให้เชอรี่เหรอ
ดู
โจโจอี้มีแล้ว
แล้วเอาให้หมาอะไร
ตอนนี้ขายแค่เชอรี่ตัวเดียวเพราะวันนั้นซื้อไปแล้วเชอรี่อ้วนไง
ฮะเอาเอาเอาเรื่องยา
เชอรี่อ้วนแล้วปลอกคอมันใหญ่ไง
เรื่องยาไหม
เดี๋ยวป้าจะหาไซส์ให้นะ
หาใช้ดีกว่า เดี๋ยวเราเอาไปเล่นที่บ้าน
อันนี้อันนี้คืออะไรครับเดี๋ยวป้าขอดูหน่อยนะ
ไปดูค่ะ ของแมว
อันนี้คือสายจูงครับ
เฮ้ยเสื้อหมา โหเอาไปเสื้อหมาค่ะทุกคนนี่คือเสื้อหมาน้องหมา ไปดูเสื้อหมา
ดูเสื้อหมานะครับ
ร้อยสิบเก้าบาทหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ Thawin
มี คุยอันนี้น่ารักจริง
ไหนดูให้เพื่อนๆดูนี่หันหันหันแบบเสื้อหมา
หนึ่ง
อันนี้
สามเขาไม่น่ารักหนึ่งสาม
ครับอันนี้ก็จะมีหลายไซส์นะ
มีหลายไซส์
อันนี้มีมินเนี่ยนด้วยอันนี้
มีอึด้วยค่ะ มี
อันนี้อันนี้อันนี้มีอะไรนะครับ
มีหมาเล่นด้วยนี่คือถุงขยะ อันนี้อัน
อันนี้คืออะไรครับ
ไปอันหนึ่ง
อันนี้คืออึหมาเหรอ
นี่คือของเล่นหมาค่ะ อันนี้อันนี้ก็เป็นของเล่นหมา
พูแบ็กนี่คืออึหมานี่ไงถุงใส่อึหมา ฮ่าฮ่าฮ่า ตลกเชียวอันนี้เพิ่งเคยเห็น
นี่ค่ะนี่คือไข่
อันนี้คืออุปกรณ์ไว้สำหรับให้หมาเล่นนะเฮ้ยมีตัวสัตว์ประหลาดด้วย นี่ อันนี้บอกโอ้โหของเยอะมากเลยนะ
มีลูกบอลให้เล่นด้วย
ครับ อันนี้ตัวอะไรครับ
อ้าว
ตัวอะไรครับอาวินดู
นี่ค่ะนี่ก็คือนี่ค่ะ
ร้านพรวศินนะครับอยู่ตรงนครปฐมนะ
โอ้ยชุดหมาสวยน่ารักขอใส่หน่อย นี่ค่ะ
นี่
นี่หมวกอ่ะ
อยู่ตรงข้ามกับสมาคมตั้งศรีนะครับ
แต่เท่นะคะนี่เท่ค่ะเสื้อหนึ่งพอได้ไหม
นี่ นั่นคืออะไรลูก
เสื้อหนึ่งพอได้ไหม
ไอ้นั่นมันหมวกหมาเหรอ อันนี้อย่าไปหลอก
ไอ้หลอไอ้กาค่ะ เฮ้ยเอาไก่ทอดไปหลอกไอ้กายปะ
อือไก่ปลอมเหมือนมากเลย
หรือว่าเอาไปหลอกไอ้กา เฮ้ยเหมือนมากเหมือนเขาเอาอันนู้น ป้าเอาไปแกล้งกาย
อันนี้สำหรับหมาใหญ่ลูก
ไม่แต่นี่คือปลาปลาหมา
เป็นปืนเนิร์
นี่นี่คือ ขนมหมานะคะโหนี่คือหนักมาก
กระดูกใหญ่นะอ้าวเอาวินเราไปดูตรงนู้นนี่มีกระดูกอะไรอีก
ดู มามาดู โอ้คนไก่ทอดอะ
มีทำเหมือนมากเลยนะ
มันทำเหมือนมากเลยเป็นกระดูก
ครับ
นี่ค่ะนี่คือกระดูก
มีหลายไซส์มากเลยดินะ
นี่คือกระดูกนะคะเปลี่ยนสีได้ด้วยเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะคะ
ครับ
ที่เป็นม้วนๆนี่เป็นแผ่นของมา
อาหารหมานี่มีเยอะมากเลยนะครับดู
นี่
ดูครับตัวนี้ก็มีแล้วเป็นขนมนะ
ถ้าทุกคนอยากซื้อก็ไปซื้อที่ร้านช้อปปิ้งนะคะ
ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกกัน
พาไปไปดู
ตรงไหน
ขวามือนี่ไง
ขวามือค่ะ
พาวินทางขวามือนี่จะเป็นตรงที่แมวเล่นนี่ไงเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นโซนอาหารแมวนะ
ใส่ใส่ให้หนูหน่อยได้ไหมเสื้อ เสื้อที่หนี
อันนี้ดูมีอุปกรณ์อะไรครับของแมว
ของแมว บ้านค่ะ
มีบ้าน
บ้านแมวค่ะ
นี่มีบ้านแมวด้วยนะ
ว้านี่คือที่เล่นของแมว
ครับ
นี่คือที่เล่นของแมวขอน จ้ะ เฮ้ยทุกคนดู นี่หนักไม่ใหญ่
อันนี้ไว้แมวไว้ดีดใช่ไหมลูก อันนี้จะไปเจออะไรครับ
เป็นเป็นเป็น เป็นให้หนูอ่ะ เป็นให้หนูล่องอ่ะ
อันนี้ไว้ให้แมวขึ้นไปเล่นนะ
อย่าอย่าดิ
อันนี้ให้แมวขึ้นไปเล่นข้างบนนะนี่ดู
อย่าดิ
นี่
อย่าไม่เอา
เป็นที่นอนนะ
หนอนค่ะ
อันนี้ที่นอนแล้วก็นี่อะไรครับ
หนอน
หนอน
ไปดูกันทุกคนนี่ค่ะ นี่มาดูกันทุกคนเนี่ยค่ะ
เยอะมากเลย
เยอะมากเลยอ่ะ
มีหนูปลอมด้วยได้ดู นี่ไงคิตตี้ หนูปลอมเห็นไหม
เออขอเอาขอเอาเอานกไปใส่นี่มันไม่
Thawin ดูปลาปลอมนี่เหมือนไหม นี่ปลาปลอมไปหลอกแมว
เราจะเอาวันนี้ถ้าเอาไปหลอกกายกายกัดตาย
อ๋อใครกัดมัน
กัดตายหมดค่ะแล้วก็มีอันนึงอ่ะอืมได้ได้ได้
ไอ้นั่นมาที่
ที่นกมันมา
ไอ้นั่นมาเรียกนกแก้วลูก
นกแก้วดิ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นี่ด้านหลัง
นี่ค่ะอุปกรณ์นกแก้วค่ะ
อุปกรณ์นี่คือที่เลี้ยงนกนะ
ที่เลี้ยงนกแก้วนะคะ
ครับ
นี่ค่ะของหมานี่เป็นราคานะคะ ทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะก็คือ นี่ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็มีนี่
อันนี้คือที่ใส่อาหารจ้ะลูกไอ้ตรงถาดพลาสติก
อาหารนกนะคะจริงนะคะ อันนี้อาหารนก
อันนี้คืออาหารนกนะ
อาหาร ถึงแล้ว
อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงมีเยอะมากนะอันนี้เนอะใช่ไหมลูก
เยอะนี่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ไว้ให้
ไม่ใช่ครับรังนกครับ
อันนี้รังนกครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเต้นให้ดูด้วยครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหเจ๊นึกว่าเป็นคริสต์มาสนะครับตลกมากครับนี่ครับ เป็นรังนกนะทำจากกล่องไม้
รังนกไม่อยากเอาอ่ะ
จะให้นกอยู่เหรอ
ให้นกอยู่มันไม่กัดหรอก ไม่เป็นไร
นี่คือปลานะครับนี่
โอ้ มันดิ้นค่ะนี่คือปลาตัวเล็กนะคะปลาตัวเล็กก็มีปลานีโม่อันนี้อันนี้ไม่เป็นของออโต้บูส
ปลาปลอม อันนี้จะเป็นครีมขนมเหรอ
ใช่
เป็นดูน่าครับเป็นไส้ครีมอาหารจาก
ปลาเราเราเลี้ยงนกเขาอะ
เป็นอาหารแมวจากประเทศญี่ปุ่นนะ
ปลาเราเราเลี้ยงนกเขานะ
นกเขาเดี๋ยวเราเอาหนอนลูกเราหาหนอน ปะ
ไม่อะเราก็เลี้ยงอะ
นี่เป็นอาหารโซนทางด้านญี่ปุ่นหมดเลยนะนี่นี่นี่
ถ้าทำกล่องกระดาษให้นกนะ
ครับนี่อาหารแมวมาจากญี่ปุ่นหมดเลย
กล่องกระดาษให้นกปลาไม่ทำกล่องกระดาษให้นก
ครับไป
จะซื้ออะ
ขนมแมวเลียอของ ของจุกจิกแมวนี่เยอะมากนะ
โอ้โหบาลูแค่แค่สี
นะ เยอะมากเลยครับของนำเข้าเพียบ อันนี้เป็นกระดูกอ่านี่เป็นอาหารแมวนะนี่อ่านี่ดูพวกแชมพู แชมพูแก้หมัดแชมพูไว้เวลาอาบน้ำใช่ไหมลูก
ถ้าใกล้จะหมดแล้วเราก็ซื้อ
ครับผม
โอเคค่ะนี่คือของแมวนะคะ
มีของแมว
ของหมา
ครับ
โหดูทุกคนน่าสงสารตาแอ
มีหลายยี่ห้อมากนะ
เฮ้ยเราไปดูนกกันไหมคะ
ครับ